ครับสวัสดีพี่ก๊อฟครับตัวในส่วนเราผมจะมา ชี้แจงนะครับในส่วนของตัวระบบการเติมเงินแบบใหม่นะครับโดยให้ผมทำหน้าที่ในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะแบ่งช่วงวันเวลาไป2วันด้วยกันนะครับคือวันอังคารกับวันถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์นะครับโดยวันอังคารถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะมี KBank 80,000 KTB 60,000 SCB 20,000 TMB 20,000 แล้วก็ BBL 20,000 นะครับโดยที่ผมกระบวนการที่ผมคิดเนี่ยฮะผมจะ เติมทีเดียวให้ครบเพื่อจะใช้ในตลอดช่วงเวลาต่างๆนั้นเลยอย่างเช่น ยอดเงินที่ต้องใช้ตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์เนี่ยผมจะเคลียร์วันจันทร์ตอนเย็นนะครับเคลียร์วันจันทร์ตอนเย็นนะครับดูว่าเงินคงเหลือมีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เติมให้ครบเพื่อจะใช้อังคาร พุธพฤหัสศุกร์นะครับทำให้ยอดเงินที่ต้องเติมตั้งแต่วันจันทร์ตอนเย็น เพื่อจะใช้ วันจันทร์ตอนเย็นนะครับก็จะต้องเติม เคลียร์ไว้นะครับตั้งแต่ เพื่อจะใช้วันอังคารนะครับก็จะเติมไว้ KBank ก็302,000นะครับ KTB 204,000นะครับ SCB 80,000 TMB 80,000นะครับแล้วก็ BBL 80,000 รวมแล้วเนี่ยจะต้องเคลียร์กันวันจันทร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 800,000 นะครับ ถามว่าจะต้องเติมเต็มขนาดนี้เลยไหมไม่นะครับเพราะว่าในกรณีที่เงินมันล้นอยู่นะครับในบัญชีสุวิการนะครับเราก็จะต้องทำการโยกกลับจากสุวิการกลับมานะครับเพราะว่าบางทีเราเติมเข้าไปอย่างเดียวเนี่ยไม่โยกกลับเงินที่สุวิการก็จะล้นนะครับผมเองก็เติมเข้าไปเรื่อยๆถ้ายังไม่โยกกลับเนี่ยผมก็มองว่าทุกวันจันทร์เนี่ยเราเคลียร์ของสุวิการด้วย ให้ย้อนกลับเข้ามานะครับแล้ววันอังคารเนี่ย เราก็จะเอาจากสุวิการที่มันล้นเนี่ยกลับมาเติมไว้ที่กับที่สุมนจันทร์เหมือนเดิมขาดเหลือเท่าไหร่ก็เติมเข้าไปที่สุมนจันทร์ให้เต็มตามนี้นะครับคือ วันจันทร์จะเป็นวันที่เคลียร์ของสุวิการที่ล้นกลับมาเก็บไว้ที่สุมนจันทร์แล้วถ้าเอากลับมาเก็บแล้วยังไม่พอเราก็จะเติมจากประนอมหรืออธิบดาเนี่ยเข้าสู่มนจันทร์อีก เช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่เป็นในส่วนของตัววันเสาร์อาทิตย์จันทร์เราก็จะเคลียร์กันวันศุกร์นะครับเพื่อจะเติมให้เต็มเพื่อใช้3วันเหมือนกันนะครับโดยการดูใน ดูที่ สุวิการก่อนว่าสุวิการเนี่ยมีเกินไหม มีแบงค์ไหนเกินมั่งถ้ามีแบงค์ไหนเกินก็ต้องโอนกลับมานะครับโอนกลับมาเคลียร์กลับมานะครับจะเคลียร์กลับมาเข้า อธิบดาเลยหรือว่าเคลียร์กลับมาเข้าที่ไหนเนี่ยว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับตั้นเมื่อเคลียร์อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็ เติมให้ สุมนจันทร์เนี่ยพอใช้3วันเช่นกันนะครับอย่างเช่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นว่าถ้าเป็น KBank ก็ต้องเตรียมไว้ 300,000 นะครับ KTB เตรียมไว้ 240,000 นะครับ SCB 100,000 TMB แสนSCB 150,000 TMB 150,000 แล้วก็ตัว BBL ก็ 150,000 รวมแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยจะต้องเตรียมไว้ประมาณ 990,000 ประมาณเกือบล้านหนึ่งนะครับตรงนี้ผมเลยผมแจ้งว่า ผมใช้ สรุปก็คือผมจะใช้การเคลียร์ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับเคลียร์จันทร์เพื่อจะใช้อังคารพุธพฤหัสศุกร์เคลียร์ศุกร์เพื่อใช้เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับเป็นอย่างนี้ไม่ทราบว่าพี่ก๊อฟจะเห็นด้วยไหมแต่ว่าการเคลียร์อย่างเงี้ยก็จะต้องเคลียร์ทั้งสุวิการด้วยแล้วก็มาดูที่สุมนจันทร์ด้วยว่าเงินเหลือเท่าไหร่มาเติมให้เท่ากันนะครับ แต่ อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในช่วงเวลาหลังจากนี้อีกประมาณ1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์เนี่ยฟุตบอลจะหมดจะน้อยลงนะครับเพราะสิ้นสุดฤดูกาลแล้วเนี่ยผมว่าจำนวนเงินเนี่ยอาจจะไม่ต้องเติมเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็จะลองดูไปก่อน2วีคว่าเป็นอย่างไรนะครับกระบวนการแบบนี้ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เมื่อกี้นะครับได้มีการคุยกับพี่ชัดนะครับให้มีการปรับยอดวงเงินในการโอนเนี่ย พี่ชัดแจ้งว่าให้สามารถปรับได้ผ่านแอปนะครับโทรไปแล้วทำแล้วเนี่ยพี่ต้อมก็ทำไม่ได้นะครับผ่านแอปยังได้เท่าเดิมคือ 200,000 โอนไปกลับ 200,000 ซึ่งก็ครบหมดแล้วนะครับ วงเงินผมเต็มซึ่งตรงนี้เนี่ยเอกสารเนี่ยเราต้องให้เจ้าตัวเนี่ยไปทำเองซึ่งพี่ชัดบอกว่าไม่อยากรบกวน ทางเจ้าของบัญชีตัวจริงนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วในการปรับวงเงินเนี่ยเห็นพี่ชัดบอกว่าจะให้หน้างานนะครับ ที่เป็นผู้หญิงนะครับจะโทรไปเคลียร์กับทางตัวธนาคารต่างๆนะครับเพื่อจะขอปรับวงเงินตรงนี้เนี่ยยังไงเมื่อหลังจากพี่ก็ฟังตัวคลิปเสียงนี้แล้วเนี่ยฮะ วิดีโอคลิปนี้แล้วเนี่ยยังไงฝากรบกวนให้ทาง หน้างานนะครับที่เชียงรายเนี่ย รบกวนโทรไปที่ทุกๆบัญชีของสุมนจันทร์นะครับเพื่อการเปิดเอาวงเงินในการใช้นะครับถ้าเปิดวงเงินในการใช้สูงสุดเนี่ยผมมองว่าการเคลียร์บัญชีเนี่ยมันจะเคลียร์ง่ายเพราะว่าเมื่อเคลียร์บัญชีแล้วมันจะมีโอนไปกลับนะครับ transfer ไปเข้าและออกทำให้วงเงินเนี่ยมันเต็มได้เร็วนั้นการเปิดเคลียร์บัญชีให้มันมีขยายวงเงินเนี่ยก็จะทำให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ นะฮะแต่หากว่าผมอธิบายไปแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยว ช่วงค่ำๆถ้าพี่ก๊อฟสะดวกพี่ก๊อฟโทรมาก็ได้หรือไลน์มาก็ได้ครับผมพร้อมจะอธิบายให้ชัดกระจ่างกว่านี้นะครับนี่คือภาพรวมคร่าวๆนะครับขอบคุณมากครับ